วันนี้ผมก็มีเว็บเติมเกมจะมาแนะนำนะครับ ชื่อว่า Mello Topup นะครับผมสามารถเติมเกม rov Free Fire พับ จี นะครับ ง่ายๆ แค่คุณแอดไลน์ไปได้ที่ Mello Topup อย่าลืมใส่แอดด้านหน้านะครับ เติมถูกเติมไว ปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผม
โอเคครับ ก็สวัสดีคุณดูทุกคนอีกครั้งนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง NJS Gamer อีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาสอนเทคนิคการเล่นอีกเช่นเคยนะ วันนี้ก็เปิดมาดูนะ โอเค มีฟอเรนติโนอีกแล้วนะครับ เออ ช่วงนี้ผมอยากเล่นแอดนะ แต่มันหาไม่ค่อยเจอนะครับทุกคนอืมนะครับ อุ้ย ได้โบเคนว่ะทุกคน เอาว่ะ ผมว่างานนี้แม่งของแท้ว่ะ เออเราขายนะครับ เราขายเพื่อยอมแพ้เลย เดี๋ยวพอเรารอบหก เราแพ้อีกทีหนึ่งแล้วเราค่อยว่ากัน ผมผมว่าเราเวลาเราของดีอ่ะ เราควรจะยอมแพ้เพื่อไปเอาของที่ดีมาเพิ่มอีกครับ นี่เพราะว่าเกมคือมันจะคือมันจะมีช่วงอ่าความแตกต่างก็คือของนี่แหละนะตอนเนี้ย แต่ว่าหลักๆรวมๆแล้วต่อให้คุณของดี แต่พื้นฐานในการวางตัวไม่ค่อยดีมันก็ไม่รอดนะครับ เอ้ย เอ้า เชี่ยบ้านมีฟอร์เรนมันหายไปไหนวะ เมื่อกี้เอ่อรอเลี้ยว รอเลี้ยว อืม รอเลี้ยว รอเลี้ยว โอ้โห หนักว่ะ หนักซื้อ หนักซื้อ ฟอร์เรน โอ้โห ไม่มีเลยว่ะทุกคน ยอมแพ้ยาวๆเลยว่ะโอเค ซื้อได้สองตัวนะครับ ผมตอนนี้ผมหา ผมหา ผมหา ผมหาฟอร์เรนอยู่นะ ตอนนี้นะครับ ผมได้ฟอร์เรนมาใส่โบเคนรู้เรื่องนะทุกคน ถ้าเราได้ ได้ ได้ ได้ฟอร์เรนเมื่อไหร่นะ ผมนอนที่หนึ่งมาเลยนะ ผมจะเล่นฟอร์ซับแบบเต็มขั้นนะ เอาแบบปิด ปิดจ็อบรอบเดียวกลับบ้าน กลับบ้านกลับบอลเลยนะครับ อืม เอ้า เป็นเรื่องแล้วมึงทีนี้ โอ้โห เป็นเรื่องเป็นราวเป็นข่าวหน้าหนึ่งแบบนี้ โอ้ เกมมัน easy easy เกินไปเพราะว่าอย่างเงี้ยทุกคน มันจะ easy ไปนะ เอาจริงๆอะแบบเนี้ย อืม เราต้องหาตัวนอแมงตัวหนึ่ง แล้วก็เล่น เดี๋ยวผมผมว่าผมจะลงตัวกากๆไปนะ ตอนรอบเนี่ย ตอนรอบที่ห้า ตอนรอบที่หกเนี่ย เพราะว่าผมว่าผมหาของที่มันแบบเป็นโอฟตัดเลือดอะไรแบบเนี้ย เพิ่มน่าจะโออยู่นะ โอ้โห ของใช้ได้เลยว่ะ ของผมคือแบบ the best of the town เลยนะทุกคน ตอนนี้นะ แต่ผมไม่รู้ว่าจะลงตัวไหนไปวะอ่ะ ผมคิดคิดได้แค่นี้แหละ ที่ผมจะลงอ่ะ ณ ตอนนี้นะ อืม โอเค คิดว่ามันมีคนที่ อืม ประมาณนี้ อืม ลงประมาณนี้ก่อน ผม ผม ผมอยากแพ้นะครับ แต่ถ้าชนะรอบนี้ก็ไม่เป็นไรนะ ถ้าชนะผมจะใส่ทุกอย่างที่มีเพื่อเอาชนะต่อเนื่องยาวๆเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะไป แก้เกมยังไงอะไรยังไงต่อนะ โอเค โอ้โห หวานเจี๊ยบ แบบนี้หวานเจี๊ยบครับ ฟอเรนติโนโบะก่อนเลย ตัวแรกที่เราจะใช้นะ ตอนนี้ โอเค สวยงาม ทุกคน เลือดเหลือเจ็ดสิบ พอดีแผนนะ แบบนี้ พอดีแผนการนะครับ พอดีแผนการนะ เอ่อ อันนี้ อ๋อ ทอยแล้วกันครับ โอเค ถือว่าใช้ได้นะ ในระดับหนึ่งนะครับ อืม อืม ดูดิ perfect ปะ perfect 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 win ว่ะ ทุกคน ตอนนี้ ดูดิ โอ้โห จบแล้ว เกมเนี้ย easy easy ทุกคน โอเค อันนี้ขายนะ ขาย ขายแล้วขึ้นเวลยาวๆเลยนะครับ อืม แบบนี้แหละ ท่าเดิมที่ ที่ผมใช้ประจำเนี่ย เนี่ยผมจะวางประมาณเนี้ยทุกครั้งนะ เพราะว่ามันค่อนข้าง ค่อนข้างสวยนะครับ เนี่ย ดูดิ เวลาเราปาด เวลาเราอะไรเงี้ย มัน มันพอดีทุกตัวเลยเห็นปะ ดูดิ เนี่ยหลังจากนี้ผมน่าจะชนะต่อเนื่องยาวๆแล้วนะ คิดว่าไม่น่าแพ้บ้านไหนนะครับ เพราะฟอร์เรนผมมันก็แข็งอะไรไปหมดนะตอนนี้ โอเค โอเค สวยงาม อันนี้ขึ้นเวลไปเลย อืม อืม อือหือ โอเคประมาณนี้เหมือนเดิมครับ คือยังไม่ยังไม่เห็นการโอ้โหชิบหายแล้ว ผมมีสิทธิ์แพ้นะเนี่ยแบบนี้มีสิทธิ์แพ้เลยเพราะว่าแม่งเจอเจอของจริงกันเดรอบเนี้ย เฮ้ย โอ้โหโอ้โหเฮ้ยเอ้ยตัวเดียว ร้อนว่ะร้อนแล้วร้อนแล้วอย่างนี้ร้อนเลยบ้านชื่ออะไรวะ ไม่ได้แล้วทุกคนเจออย่างนี้ผมยอมไม่ได้ว่ะ ร้อนว่ะร้อนเข้าใจปะร้อนมากๆครับ ร้อนว่ะมันนึงนะ ชื่อว่าอะไรวะบ้านที่ที่มีสมุดเขียว โอเค ที่หนึ่งใช่ไหมสัญญาจะส่วนตัวทุกเกม ผมจะจำไว้ผมจะจำไว้สัญญาจะส่วนตัวทุกเกมนะผมบอกเลย แม่งพาสแต็กผมเสียโอ้ โอ้โหสวยละ อย่างนี้สวยเลี้ยวอย่างนี้สวยเลี้ยว โอ้ fucker โอ้โหรั่วเลยอันนี้อันนี้รั่วเลยครับ fuck โอ้โหแพ้ชนะตาหนึ่งโอ้เสียเสียเลยทุกคน คือแม่งเกือบดีแล้วเว้ยแต่แบบแม่งเสือกไปนี่ไง เสือกไปชนะแล้วก็แบบมาแพ้โอ้ fuck อันนี้โลทีหนึ่ง โอ้โหไม่เจออะไรเลยว่ะ จริงๆรอบนี้ผมเอากิกซี่ลงเลยก็ได้นะใส่ทอยใส่ ไอ้นี้เอ้ยแต่ปล่อยปล่อยเพลินเล่นลงตามไปก่อนครับตอนนี้ หาเปต้าได้ตัวหนึ่งผมว่าเล่นได้แล้วรอบเนี้ยหาเปต้ากับกับอะไรให้เจอสักสักนิดสักหน่อยผมว่าพอไหวไปเลยเนี่ย เดี๋ยวเราดึงดึงดึงเนี่ยดึงตัวเขาเนี้ยเห็นปะตัวเนี้ยดึงมาเป่าผมจะดึงมาเป่าให้หมดเลยนะ อืม โอเค สวยงาม โอเคสร้อยเลือดสวยครับ โอเคไปกันต่อนะ โลทีหนึ่งดิ ทำไมมันโลไม่เจออะไรเลยวะแปลกๆอันเนี้ยแปลกๆนะเปตรงเปต้าไม่ออกเลยเหรอ เอาดีๆ โอ้บ้านนี้เล่นสี่เมนว่ะทุกคน ต้องเดี๋ยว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 ต้องดึงไฮยาเตะมาแดกก่อนนะอย่างแรกนะครับเมื่อกี้เขาล่อผมนะ รอบนี้ผมดึงเขามาแดกร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับไม่มีไม่มีช่องว่างให้เล่นแล้วล่ะต่อจากเนี้ยจริงๆ ผมเอาสุดนะจริงๆเอาสุดเลยเกมเนี้ย จะไม่เหลือช่องว่างไว้ให้ใครอีก นี่จัดตัวก็จัดไปดิ ล่อหมดนะครับตอนนี้ไม่สนใจสนสนอะไรนะครับ อุ้ยเอ้า เอ้ยผมก็เอ้า อะไรอ่ะทำไมเลี้ยวไม่ skill อ่ะ งงว่ะทุกคนปกติเลี้ยวมันต้อง skill นะ เอ้า เอ้า อะไรอะเหมือนเหมือนเหมือนมัน bug อะทุกคน เหมือนมันแบบ bug bug อะครับผมไม่ได้คิดไปเองนะจริงๆเลี้ยวมันใส่ mana อันนี้มันได้สี่สิบ แล้วมันได้ mana จาก demigod อีกยี่สิบจริงๆมันต้องเปิด skill แล้วนะครับเหมือนเกมมัน bug อะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละผมไม่แน่ใจนะ เออสักอย่างหนึ่งอะครับทุกคน โอ้โหหนักแล้วอย่างนี้อย่างนี้หนักสึหนักสึนะ นี่หนักสึเลย โอ้โหเลี้ยวสองด้วย เอาดิไม่เป็นไรก็เอาสุดอะไม่เอาทรงเหมือนกันตอนเนี้ย อืมอันนี้โอเค เหมือนเดิมนะครับเราจะดึงตรงนี้ดึงตัวนี้มาใช่ป่ะ ก็ตัวนี้ตัวนี้โอเคประมาณนี้ โอเคยังไงช้างก็ล้มมีตัดเลือดอีกพอดีเลย ช้างล้มร้อยเปอร์เซ็นต์ครับตอนนี้ เนี่ยมันต้องเนี่ยมันต้องเปิดรูดอย่างนี้เลยเว้ยมันจะไม่มีหรอกมาแบบอะไรแบบเมื่อกี้นะครับ เนี่ยมันต้องเปิดอย่างนี้เลยเออใช่ดิ โอ้โดนกระทาใบอีกโอ้ยเทพิทักษ์ โอ้โหจบการฉันรักเธอ แตกเลยครับอย่างนี้ โอ้โหร้อนสื่อร้อนสื่อร้อนสื่อ มันรู้สึกแบบ กัดฟันอ่ะทุกคนตอนนี้คือมันรู้สึกแบบไอ้เหี้ยเราทำอะไรก็ไม่ดีอ่ะแม่งรู้สึกอึดอัดมากนะ ได้เปต้าแล้วโอ้ฟัก รู้สึกดีขึ้นมาเลยตอนนี้ แม่งตอนนี้รู้สึกดีขึ้นมาเลยนะทันทีทันควันเลยนะครับ ไม่มีใครมีใช่ปะ ถ้าเราจะเป่าให้สวยเราต้องเป่าเหลี่ยมซ้ายนี่มีบล็อกปะไม่มีใช่ปะ อ๋ออันนี้โอเคเหลี่ยมขวา ถ้าเหลี่ยมขวาโดนหมดเลย เออเหลี่ยมขวาเหลี่ยมขวาสวยเกมเนี้ย ถ้าเหลี่ยมขวาโดนหมดทุกตัวเลยครับเกมนี้ ประมาณนี้แล้วกัน เหลี่ยมขวาโดนทุกตัวจริงๆดูดิ อืมเนี่ยเหลี่ยมขวาโดนทุกตัวของแท้ทุกคน แต่มันมันตายไหมอันนี้ผมไม่รู้นะ เน้นเป่าโดนไว้ก่อนนะครับ โอเค แทงโอเค เออเฮียให้มันได้แรงหน่อยวะ ให้มันได้แรงหน่อยโหบ้านแรกผมต้องล้างแค้นให้ได้นะ ผมต้องล้างแค้นให้ได้นะครับถ้าผมได้นาคอสมานี่เต็มเต็มระบบเลยจริงๆทุกอย่างมันจะแบบ perfect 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 เลย สี่ดวงตาดิโอ้ยไม่ใช่ดิ ลงโอเมนก็ได้ปะ นะ เหลี่ยมขวาคือที่สุดเชื่อผมเถอะทุกคน เหลี่ยมขวาคือที่สุดแล้วโอ้โหเฮียเอ้ยกู อืม อืมแพ้อีก อืม บ้านหนึ่งบ้านสองแม่งโคตรแข็งว่ะทุกคนผมสู้ไม่ได้ว่ะ ผมว่าผมต้องหาวิธีในการเอาตัวรอดเกมนี้ว่ะนึงนะ บีดเหรอวะ เบต้าเปิดเป่าได้แล้วอะฟอร์ซับฟอร์ซับก็มีเทนทอย เทนก็เปิดแล้ว เทนเทนได้มานายี่สิบฟอร์ซับเหรอมี carry กี่บ้านวะเดี๋ยวขอเดี๋ยวผมขอเช็คแป๊บนึงนะครับ หนึ่งบ้านสองบ้านโอเค carry สี่บ้าน เดี๋ยวเราเปลี่ยนจากการเล่น Demigod เป็นเล่นอ่าฟอร์ซับเต็มสูบนะทุกคนถ้าสถานการณ์มันเป็นประมาณนี้นะมี element สามบ้าน มี element สามบ้านเราเล่นเทนเทล เบต้าเปิดเป่าได้หานาคอสประคองข้างชิ้นนี้บัตรรับดาวได้ถ้าบัตรรับดาวใส่เทนได้เลย ใส่เป็นลายเกิดไกอาไกอาเทน อืม สร้อยเลือดเปต้าก็ได้ สร้อยม่วงเปต้าก็ดีรอบนี้ ไกอาเป็นของเทนแล้วกัน ก็โลต่อ ก็เอาตัวพวกนี้ขายทิ้งละเพราะว่าเราจะต้องโลตัวหาตัวเก่งๆละตอนนี้ หาไม่เจอว่ะทุกคน จะหาสองดงสองดาวอะไรเงี้ยมันก็ต้องใช้โอ้ยลูกรักมาว่ะ ลูกรักพ่อมาแล้วลูกเอ้ย จะไม่ปล่อยให้เสียใจตานี้ ลูกรักผมนะตัวนี้นะ ลูกรักผมต้องเอาให้สุดอยู่แล้วนะครับตานี้ จะไม่ทำให้ลูกรักผิดหวัง โอเคเป่าสวยจัดเลยเทน เออมาดิมาดิอันนี้ขายบีดก่อนขายบีดก่อนขายบีดก่อน ขายบีดก่อนนะ บัมยิงเซเลก้าเอออะไรอะนาคอสไกอาเหรอมาดิ แตกแตกแล้วแตกดิรออะไรอะนาคอสไกอาเหรอเซเลก้าเออไปกันต่อ โอ้เฮียเกมนี้ตึงจัด เอาเรื่องเอาราวเอามะพร้าวสองห่ออ่ะเข้าใจปะ แม่งตานี้ต้องเอาให้สุดว่ะ element ก็ element เถอะโดนเทนสองดาวผมไปก็หลับอุ้ย มานะสมุดเขียวดิเออ สมุดเขียวเซเลก้าสวยดิโอ้โหแม่งเอาละเปิดกันหมดละทีเนี้ย ได้โหดได้เฟี้ยวได้เกี้ยวได้เกิร์ลแหละครับงานนี้บอกได้เลยนะ สนุกละ ผมบอกได้เลยแหละบ้านไหนก็ได้อะตอนนี้ใครก็ได้ครับใครเอาผมลงก็โอ้โหปาฏิหาริย์อะ ไม่น่าจะมีใครเอาผมลงนะโอ้โหเฮียบ้านนี้ สวยแล้วกู อย่างนี้แม่งยิ่งกว่าสไปเกิล โอเคสวยงาม โอเคสวย สวย สวย สวยดิ ก่อน เออได้อยู่ สวยยิงแรงมากยิงแรงมาก เออ สวย โอเค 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 ลื่นๆเลยครับลื่นๆเลยนะตอนนี้นะ มาดิ ต้นเกมใส่ผมยับเหรอเดี๋ยวเนี่ยแหละช่วงกลางกลางเกมนั่นแหละโดนผมโดนผมเรื่อยๆอ่ะผมบอกเลย อ่า element ก็ element เถอะ อันหนึ่งนะครับ บ้านม้า full set สองดาวมีนาคอสเปิดลำใส่ของตี มีนาคอสใส่ของตีใช่ปะ อืม มียอนด้วยว่ะถ้าเราเป่าซ้ายถ้าเราเป่าขวา เราเป่าขวา มันก็จะโออยู่ เราเป่าซ้ายมันก็จะไม่ค่อยดีอ่ะเป่าขวาก็ได้ เพราะว่ามันมันก็ต้องเอาตัวนี้ก่อนอยู่แล้วครับ เป่าสวยนะ อืมพอดีคำเลยดอกนี้ พอดีคำเลยนะ เป่าสวยจัดเลย แม่งไม่ล้มว่ะทุกคน มาแม่ง โอ้โหแม่งมีกระทาใบด้วยนี่ว่ะ อย่างนี้เอาไม่ลงอ่ะเนี่ยเสมอเสมอนะถ้าเสมอก็ไม่เป็นไรนะครับ ถ้าเจอบ้านเนี้ยผมต้องเน้นเสมอเหมือนกันว่ะ เฮ้ยเขาเจอเอ้าเขาเจอผมแตกแล้วสำสำรองทุกคน เอาว่ะเอาว่ะ เขาโดนสำรองผมแตกว่ะบ้านม้าฟูอ่ะใช่ปะเฮ้ยไม่ใช่ดิ โอ้ยเดี๋ยวก่อน อ๋อบ้านนี้ อ๋อแตกไปแล้วแตกไปแล้วแตกไปแล้ว ผมกลัวบ้านเดียวนี่แหละแม่ง เจอบ้านนี้ในบ้านนี้เราดึงตัวนี้มา อ่ะเป่าขวาโคตรสวยนะอย่างงี้ โอเคสวยงามเป่าขวา โอเคพอดีคำ พอดีคำใบด้วยใบก่อนใบก่อนใบก่อนเอ้าทำไมอลิสเอ้า ทำไม เอ้ากราฟิกผมว่ากราฟิกมีปัญหาว่ะทุกคน เออ จริงนะ โอ้โหเฮียหมาฟู ไม่ฟูด้วยเฮียสู้ไม่ได้เลย อืมเฮียเซเลก้ายังเอาเรื่องอยู่นะเนี่ย เซเลก้าแม่งงัดดอกเดียวหงายเลยว่ะทุกคนปืนธรรมดานะเนี่ยปืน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 แก๊ปไม่ใช่ปืนกลนะ เออ เฮียเอาเรื่องว่ะเอาเรื่องจริง ใช้ได้เลยอะ ใช้ได้เลยครับจังหวะนี้เดี๋ยวเจอเทพพิทักษ์นี่ ถ้าจะเอาเทพพิทักษ์นี่เป่าให้โดนม้าแล้วก็หาตัวค้ำหน่อยก็จบแล้วมั้งตอนเนี้ยฟอร์ซับแบบเต็มขั้นนะ เล่นง่ายแต่ว่าทุกคนเวลาเราได้ฟอเรนติโนชิ้นแรกนี่มันง่ายมากๆนะครับ ผมรู้สึกว่า skill มันแปลกๆนะผมว่าอาจจะต้องรีเกมสักเกมหนึ่งนะครับถ้าใครมีแบบเอฟเฟกต์แปลกๆแบบผมให้เน้นผมแนะนำให้รีเกมนะ ผมว่าจังหวะการศาสตร์การอะไรมันดูแบบแปลกๆไปหมดเลยนะครับตอนนี้ บัตรน้ำดาวด้วยโอ้โห ยาวเลยทีนี้กู อีโฟแบงโฟแบงเลยตอนนี้ ต้องค่อยๆขึ้นนะครับจะไปเทหมดเลยผมว่ามันยังไม่ใช่นะเพราะว่าม้ามันยังเหลือสิมันยัง คือรอบ้านอื่นแตกก็ซื้อม้าเนี่ยมันก็ยังไม่สายไงนึกออกปะอืมประมาณนี้ครับ ที่ผมจะอธิบายให้ฟังอ่ะ อันนี้คือเราต้องเป่าซ้ายแล้วใช่ปะรอบเนี้ย เออทรงนี้ต้องเป่าซ้ายจริงว่ะ เป่าซ้าย สวยสุด โอเคสวยสวยนะโคตรสวยเลยครับแบบเนี้ย เอาอะไรวะนะ เอา โดนหลับอีก โอ้ชีวิต อืม สวย สวย สวยเซเลก้ายิง เทนสัตทีเดียวจบ บุ้มโอเคทุกคนไปกันต่อนะ มาดิบ้านเนี้ยผมบอกแล้วนะว่าผมจะเอาให้สุดนะบ้านเนี้ย หลุดสี่ไปดิหลุดสี่ปะวะ เออใครทำผมผมเอาสุดหมดอะ late game ผมผมผมตามเช็คบิลทุกคนนะใครที่เล่นผมไปนะครับระวังไว้นะ เออ นี่นี่ item เช็คบิลมาแล้วหนึ่ง item เช็คบิลมาแล้วหนึ่งครับ ก่อนนะอันนี้คือขนาดผมไม่ได้มานะผมได้มานี่คือไม่ต้องเล่นกันแล้วนะครับจริงๆ ผมได้มาเมื่อไหร่เลิกเล่นกันได้เลยอะตอนเนี้ยจริงๆ โอ้โหนาคอสอีกโอ้โหแค่นาคอสนี่ก็จะต้องเลิกเล่นแล้วนะเนี่ย เออโอ้โหนี่แหลกอีกโอ้ตายแล้วคุยไม่รู้เรื่องแล้วแบบนี้ แค่นาคอสนี่ก็จะคุยไม่รู้เรื่องอะนะ อืม ดูดิ เป่าซ้ายแล้วก็ไปแทงเทน โอ้โห โคตร perfect อะ จะมีอะไร มันมีอะไร perfect กว่านี้อีกวะทุกคน ฮะ มันจะมีอะไร perfect กว่าการที่เราแบบ อืม perfect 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 win ปั๊ม เพต้าเป่า สวย จบกันฉันรักเธอ บ้านแรกเป็นไงวะ อุ้ย บ้านแรกเอาผมหลุดเลยทุกคน เขาเล่นเผ่าอะไรอะ element หรอ โอเค ไม่เป็นไร ไม่ว่ากัน element ก็ element ไม่ซีเรียสอยู่แล้ว จริงๆ อ๋อ demigod element เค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  ไม่มีปัญหา ไม่มีปัญหา แบบนี้ easy easy bro easy easy bro เลย ตอนนี้ easy bro เลยครับ ขอเวลาแป๊บหนึ่งครับ ผมบอกเลยขอเวลาแป๊บเดียวนะ ขอแป๊บหนึ่ง ตอนเนี้ย อืม หนึ่งหนึ่งกับบ้านที่มีม้าและเล่น element หรอ แสดงว่าตัว damage หลักๆของเขาก็คือ ก็คือเป็นม้าใช่ไหม ก็คือเราต้องเอาตัวตัว damage เราขึ้นไปเป่าม้า แล้วก็ดันกลางตัวหนึ่งก็ประมาณนี้ถูกไหมแล้วก็ค้ำกลางตัวหนึ่งแล้วตัวนี้ดันขึ้นตรงนี้นิดนึง โอเค มันก็จะได้ประมาณนี้ ดึงม้ามาเป่าซ้าย นาคอสไปลำหลัง ทุกอย่างมันก็จะ perfect ม้าโดดทีนึงก็เท่านั้นนะครับ เราก็ค่อยๆตีธรรมดาไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ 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 เทนศาสตร์ตุ้มใช่ป่ะ โอเค โอเมนตี มาล้ม จบการฉันรักเธอ ศาสตร์ทีนึง ตุ้มตั้มซัมเบ้ แล้วนาคอสก็ลำ นาคอสไม่ได้ลำ เทนเจอลิเลีย เทนเจอลิเลียโดนบอลเกงกิทีเดียว ไม่ตาย ว่าไงครับ ศาสตร์ทีนึง ปุ้ง เรียบร้อยครับผม กลับบ้านเก่านะ มา วิธีการแก้มันก็แค่แบบ มัน มันไม่ยากอะทุกคนผมรู้แค่นั้นแหละว่ามันไม่ยากนะ เราแค่จะต้องใช้เวลานิดหนึ่งนะครับ ตอนนี้ในการค่อยๆแบบ หลังจากเว็บนี้แหละ เราถึงจะได้เล่นอะทุกคน โอ้โหเฮียนะขอสามดาวแล้วก็ก็อยากจะเล่นเหมือนกันว่ะ เอาตรงๆเลยอะ เอ้ยนาคอสเหลือแปดตัวด้วย อืม ยังไงดีนะ นาคอสเหลือแปดตัว นาคอสเหลือแปดตัว ถ้าเราจะเอาสุดตานี้เลย มันก็ไม่ได้แย่นะ เออ อืม โอเมนตี เออ สวย เออ แตกไหม แตกเป้า โอ้ ไม่แตกว่ะ ตัวนี้แข็งจริงเว้ย อืม แข็งใช้ได้เลยครับ อืม เสมอ โอเค ตราบใดที่เสมอ ผมว่าผมก็ยังมีโอกาสไหวนะ ทุกคน โอเคครับผมก็เก็บเก็บบีดไว้ก่อนนะครับเผื่อในกรณีฉุกเฉินที่ผมจะต้องใช้นะ เพราะว่าตอนนี้ม้าผมมันไม่มีอยู่แล้วก็คือการโลการโลครั้งต่อไปอ่ะมันจะเป็นการโลครั้งสุดท้ายของผมแล้วนะ บัตรอัพดาวผมยังไม่ได้ใช้ผมขาดม้าหนึ่งตัวถ้าผมได้ม้ามาผมคิดว่าผมน่าจะพอไหวนะครับ รอบนี้ เราแค่เป่าม้าเขาให้ล้มมันก็เพียงพอต่อการเล่นแล้วนะแต่ว่า damage เราอ่ะมันจะต้องรีดมาจาก bead ด้วยไงมันถึงจะแบบจะหนักจะแน่นจะนุ่มจะนุ่มจะน่ำอะไรอย่างเงี้ย อืมคนนี้เขาก็พอแบบเล่นเล่นเล่นเก่งอยู่นะ การวางตัวการอะไรแต่ว่าเขาปกติแล้วจริงๆมันไม่มีใครเอาเอาม้าไปวางข้างหลังหรอก แล้วก็ให้ให้ผมดึงมาเป่าอ่ะแบบนี้มันจะมันจะมันจะม่องครับแบบเนี้ย อืม ผมเปลี่ยนเป็นโยกม้าเราเป่าขวาไปเลยไม่ต้องดึงมาน่าจะมีโอกาสชนะมากกว่านะ อันนี้ โอเคถ้ามองในรูปเกมตอนนี้ผมคิดว่า ผมน่าจะได้เปรียบมากๆนะครับในการที่ผมได้ม้าตอนนี้แถมได้แหวนอีกอีกชิ้นหนึ่งด้วยนะโอ้โหเคไอสัตว์ของแท้ ทีเนี้ยแหละพลิกเกมของแท้ละมึงเอ้ย โอ้อันนี้พลิกเกมเลยทุกคน พลิกเกมเลยอ่ะไม่ใช่พลิกหมูอุดอุดนะพลิกเกมของแท้ตอนนี้ โอ้ฟาก เรื่องจัดเลยตอนนี้ ใครก็เอาผมไม่ลงอีกแล้วอ่ะจริงๆ เรียบร้อยว่ะจบแล้วทุกคนเกมนี้ easy easy เว้ย เอ้า เอ้า โดนหลับ อะไรครับเนี่ย เป่าขวา สวย โอเค เทนศาสตร์เทนศาสตร์เออ เออโดด สอยเลือดเออสวยตี ตี ตีโดดเออตี ตี ตีโอ้โหเฮียเลยตีดิ โอเคเข้าใจแล้วเข้าใจทุกอย่างแล้วแบบเนี้ย ผมเข้าใจทุกอย่างเป็นอย่างดีเลยตอนเนี้ยจริงๆทุกอย่างผมเข้าใจแล้วทุกคนผมเข้าใจมันอย่างแบบ แจ่มแท้แน่นอนแล้วตอนเนี้ยทุกคน เข้าใจแล้วผมเข้าใจทุกอย่างแล้วตอนเนี้ย damage ผมไม่พอ damage ผมไม่พอครับที่ผมจะบอกตอนเนี้ย เข้าใจทุกอย่างแล้วผมอะ เพราะมันโดนหลับไง คือทำไงก็ได้อยากให้แม่งโดนหลับอะแค่นั้นแหละที่เราต้องใช้ตอนนี้ครับ ไอ้เหี้ยเหนื่อยว่ะเกมนี้แม่งก็เหนื่อยเหมือนกันนะนี่ โอเค สวยงามอย่าทะลึ่งหลับก็พออ่ะ โอ้โหอะไรวะน่า โอ้โหมันคือโอ้ตายแล้วกูชีวิตจบกันฉันรักเธอแบบนี้ เออสวยตรงนี้ดิไปโดดมา เออแตกดิรออะไรอ่ะเรียบร้อยกลับบ้านเก่า ปูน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  โอ้โหเฮียฟอร์ซับชนะอีลิเมนต์ในสัตว์ประวัติศาสตร์หน้าใหม่เจ้าจารึก โอเคครับทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ